ครับขณะนี้ก็อยู่ที่วัดป่าโสตถิผลนะครับ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ก็มาจังหันเช้านะครับวันนี้ครับ เจเจซ่านะครับ
ไม่เย่เพราะเรามาลาดแล้วนะนั่นแหละเบอร์ว่า
ญาติโยมก็มาใส่บาตรแล้วนะครับพระคุณเจ้าก็มากลับมาจากบิณฑบาตแล้วนะครับมาใส่บาตร ก็จะเอาบาตรมาตั้งนะครับ เอาบาตรมาตั้งนะครับญาติโยมก็จะมาใส่นะครับ สักครู่ก็จะยกบาตรขึ้นไปนะครับ เพื่อ ถวายพระคุณเจ้านะครับเตรียมจังหันเช้านะครับ นี่ก็คือบรรยากาศจังหันเช้า วันที่ สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้าแล้วครับขณะนี้ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับจังหันเช้าครับ แบบผ้าป่าสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นนะครับ ครับญาติโยมก็มาทำบุญกันเยอะครับพอสมควร วันนี้เป็นวัน ปกตินะครับวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดราชการก็จะบางตานิดนึงหากเป็นวันหยุดราชการก็จะมีคนมา จังหันเยอะกว่านี้นะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วๆไป ก็ถ่ายมาให้ชมครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่าจังหันเช้าหรือว่าถวายภัตตาหารเช้า ผ้าป่าสายกรรมฐานนี่ทำกันยังไงนะครับ หลังจากพระคุณเจ้าไปบิณฑบาตกลับมาแล้วก็จะเอาบาตรมาตั้งไว้นะครับเพื่อให้ญาติโยมที่มาตามตามหลังนะครับ ได้มาใส่บาตร ตอนนี้ก็จะเป็นญาติโยมกำลังเตรียมอาหารเข้าขึ้นถวายพระนะครับใครมีอาหาร อะไรที่เอามาจากบ้านก็มารวมๆกันนะครับเพื่อขึ้นไปถวาย พระคุณเจ้านะครับ